ครับในสถานการณ์โรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับยังคงมี ผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่องในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ผมและท่านนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับช่วยกันนะครับในการที่จะอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อจังหวัดของเรานะครับแล้วก็ปฏิบัติตามนโยบายต่างๆของจังหวัดสุราษฎร์ธานีของกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้ช่วยกันสุราษฎร์ธานีต้องปลอดภัยนะครับปฏิบัติตามนโยบาย D M H T T นะครับคือเว้นระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาล้างมือบ่อยๆนะครับตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายนะครับแล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชันไทยชนะนะครับแล้วก็ถ้าคนที่มาจากต่างจังหวัด ให้ สแกนแอปพลิเคชัน Save Surat นะครับเพื่อที่จะ สะดวกในการที่จะติดตามตัวได้ว่าท่านมาในสุราษฎร์แล้วถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเราสามารถที่จะติดตามตัวได้นะครับผมให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีสามารถที่จะ ควบคุมดูแลการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อ โควิด สิบเก้า ได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนได้ร่วมมือกับทางราชการได้ร่วมมือกันในการที่จะช่วยกันคัดกรองคนที่จะเข้ามาบ้านเราด้วยนะครับให้แจ้งอสมให้แจ้งสาธารณสุขนะครับในการที่จะดูแลบุคคลที่มาในพื้นที่ของเรานะครับสุราษฎร์ธานีต้องปลอดภัยครับเราจะฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ